สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster Kai นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเออสองคูณสอง hipster door ที่อยู่ในกำแพงนะครับ อยู่ข้างๆกำแพง โอเค มันจะเป็นยังไงครับ เรามาลองดูกันเลย นี่ครับจะเป็นแบบนี้ โอเค จึ๊บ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 ก็จะเก็บแบบนี้นะครับ วงจรก็ง่ายมากๆเลยล่ะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างก็มีแค่นี้ แล้วก็เพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ คือไอเทมสองชิ้นนะครับ เป็นไอเทมที่เราจะใช้ไว้ในเออนี่ไว้ในอันนี้คือสองชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถทำได้ โอเคครับ เรามาสร้างกันเลยนะครับผมโอเค เราทำการเอาทำการวางตามผมเลยนะครับ ขอทุบกลับก่อน โอเค ให้เราวางพิสตันมาแบบนี้แล้วก็ต่อมา แบบนี้ให้ได้สามตัวนะครับ ตรงนี้ก็วางบล็อก แล้วตรงนี้ก็วางบล็อก โอเคที่อย่าลืมเลยนะครับ ก็เป็นบล็อก redstone เมื่อกี้ ผมน่าจะลืม ว่าเป็นอีกหมวดหมู่หมู่หนึ่งที่อยู่ในการสร้างนะครับ แล้วก็ทำการเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำสองชั้นเลยนะครับผม ถ้าทำชั้นเดียวมันจะเป็นหนึ่งคูณสองนะครับ ถ้าเราทำสองชั้นมันจะเป็นสองคูณสอง แล้วก็เอา observer วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาไอ้เจ้า piston มาไว้ตรงนี้แบบนี้ แล้วก็อืมโอเค ตรงนี้วางบล็อก ตรงนี้ใส่เป็น redstone lamp นะครับ แล้วก็ lever วางไว้ตรงนี้ ต่อมานะครับ ให้เราใช้เป็น repeater ติ๊กตรงนี้สุดเลย ก็วาง redstone แล้วก็ตรงนี้ครับให้เราวางเป็น observer แล้วก็ติ๊กสามแล้วก็เอา redstone torch วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้วางเป็น observer แล้วก็ dropper หรือ redstone lamp ก็ได้นะครับ วางไว้ตรงนี้ ก็ redstone วางไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้วางเป็น observer แล้วก็ ต่อมาอีกแล้วก็ redstone torch ใช่ปะเนี่ย อืม โอเค ใช่อยู่ ต่อไปนะครับให้เราวาง observer ตรงนี้ ก็บล็อกแล้วก็ redstone ต่อไปนะครับให้เราวาง ไม่ใช่ observer เขาเรียกว่า dropper โอเค วางไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ วางมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ comparator วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ repeater ติ๊กสุด โอเค แบบนี้ครับ แล้วให้เราเอา item นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ เอ้ย ยังไม่ เดี๋ยว โอเค เอาใส่ก่อนก็ได้ ปึ๊บ สองชิ้น ต่อไปนะครับ ให้เราวางไอ้เจ้า sticky piston ตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อทุบอะไรเนี่ย วางกลับคืนก่อน ตรงนี้วางเป็น observer นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ ให้เราวางเป็น observer แล้วก็หน้าต่อมา โอเคครับ เรามาลองใช้งานกันดู ปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นแบบนี้ โอเค ตรงนี้ต้องวางบล็อกด้วยนะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้ครับ ถ้าได้แบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เราก็ทำการเอาบล็อกมาปิดไว้ตรงนี้เลย ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe ที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบตัวลงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมยู